这一生我等得好长。
ได้ยินว่าวันนี้จะมีการแสดงกายกรรมนะข้าว่าจะไปดูสักหน่อยนึงอะ
จะไปทำไม
แม่ข้าชอบกินขนมข้าวนึ่งข้าจะไปซื้อมาให้แม่กินข้าเป็นลูกกตัญญู
น่าเงี้ยนะ
ไปด้วย ขอด้วย
เอ้ย
ออกไปไม่ได้
เฮ้ย
ตามน้ำ
มันเนียนเดี๋ยวเธอเดี๋ยว
ไปก็ได้ ทางนั้นไม่ไปไปทางนี้แหละ เอ้ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย วันนั้นยังปีนได้เลย
ทำไรอ่ะ
ไม่เอา
เฮ้ย
โอ้อะไรเนี่ย
เห็นนะ
โอ้
ทำตาเลย
อ่าเปล่า ค่ะ ค่ะทำอะไร หลังคาหรือว่าอ๋อเหรอขอขอโทษ
หลังคา
โน่น
เอ้ยเอ๋อะทำไมจะทำอะไร
ค่ะ ขอโทษนะ
ทำไมโอ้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 หายใจไม่ออก
โอ้ ชุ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 ไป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 ถอยไปถอยไป ให้ว่องเลยว้าย ร้องทำไมเนี่ยตกใจหมดเฮ้ย โอ๊ย
เข้าไปเข้าไปหน่อย
อะไรอ่ะอย่ารุนแรงดิ
เดี๋ยว
คารวะแม่นางปาย
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ
แม่นางปายท่านช่วยอบรมแม่นางคนนี้ทีเถอะนะอย่าให้สนนักเมื่อครู่นี้นะ
ท่านพี่พวกเขาไม่ยอมบอกว่าด้านนอกเกิดเรื่องอะไรขึ้นยังไม่ให้ข้าออกไปไหนอีกด้วย
อืมแม่นางปายท่านราชบุตรเขยกำชับเอาไว้ว่าหากองค์หญิงและท่านราชบุตรเขยไม่อยู่เรื่องในจวนทั้งหมดมอบให้แม่นางปายเป็นผู้จัดการแม่นางจุยจีต้องการทำอะไรพวกเราไม่กล้าขัดขวางอยู่แล้วแต่ว่าราชบุตรเขยสั่งเอาไว้ข้าเองก็แม่ลำบากใจไม่น้อยแม่นางปายได้โปรดอภัยให้กับพวกเราด้วยเถิดนะ
ท่านพ่อบ้านไม่ต้องทำเช่นนี้หรอก ที่จริงข้าก็เป็นแค่สาวใช้ของนายน้อยไม่ได้สูงสักไปกว่าพวกท่านเลย ไม่ว่าคนอื่นจะปฏิบัติต่อเรายังไงเราก็ควรจะทำตามกฎระเบียบของจวนนี้ เรื่องวันนี้พวกเราผิดเอง ต้องขอโทษท่านพ่อบ้านด้วยนะ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
โจรราชบุตรเขยนี่น่าเบื่อมาก
เอา
ออกไปข้างนอกก็ไม่ได้แค่ออกไปแป๊บเดียวจะเป็นอะไรนักหนา
นี่นี่นี่เป็นนางปายดูดู
ทำไมอะทำไมอะ
ดู
ข้าว่าเจ้าคงไม่มีอะไรทำ ถือโอกาสท่านพ่อบ้านมาในวันนี้ขอยืมแรงสักหน่อยเราจะเอาอ่างทั้งหมดในจวนนี้มาล้างให้สะอาดและเติมน้ำให้เต็มดีไหมล่ะ
เออเอ๊ะงงนะงงไหมเติมน้ำทำไมอ่ะ
มาถามคำเดียวค่ะ
ไงอยู่ดีๆล้างอ่าง เออ
ชอบไม่ใช่เหรอ
น้ำไม่ได้มีนะแหมมันก็ โอ่ง
นี่
อาจ้า
ช้าจังเลยเร็วๆหน่อยสิซุ่มซ่ามน้ำหกหมดแล้วไปเทตรงโน้น
โอ้ยเออได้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 
ดูสิเร็วๆเข้า
เอาจ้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 ารีบมาจ้าโอ้ย
กล้าอีกไหม
ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าทำหกอีก
มันแน่นะข้าขอสั่งเลยวันนี้จะต้องเติมน้ำให้เต็มทุกอ่าง
จ้าจ้าจ้า จ้าม
องอะไรมองอะไร
ไม่เติม
ถ้าไม่เชื่อก็จะไปบอกพ่อบ้านไม่ต้องให้อาหารพวกเจ้าด้วยมีอดเลย
อะไรจะโหดขนาด
น้อยยังจะมองอีกเร่งมือเข้า
จังเลย
แม่นางพวกเราผิดไปแล้วอย่าไปฟ้องท่านพ่อบ้านเลยนะ
ข้าบอกพวกเจ้าแล้วไงหากวันนี้พวกเจ้าเติมน้ำไม่เต็มทุกอ่างไม่ได้กินข้าว
ตายแล้วแม่นาง
เร็วๆเร็วๆสิมันจะพูดอยู่นั่นแหละมาต่อล้อต่อเถียงกับข้าเร็ว โอ้ย โอ้ยเหนื่อยจะตายอยู่แล้วคนพวกนี้ทำงานช้าๆอืดอาดเติมน้ำแค่นี้เดียวใช้เวลาตั้งนาน
ข้าไม่เห็นเจ้าช่วยพวกเขาเลย
นะ
เห็นเอาแต่ยืนสั่งทำไมเหนื่อยขนาดนี้ได้
ท่านพี่ทำไมพูดกับข้าแบบเนี้ย เออ นี่ ท่านพี่เมื่อกี้พ่อบ้านอยู่ข้าเลยไม่ได้ถามนะท่านให้เราเตรียมน้ำไว้มากมายเอาไว้ทำไมอ่ะ
ข้าก็แค่เห็นเจ้าว่างงานก็เลยหาอะไรให้ทำจะได้ไม่เบื่อยังไงล่ะไม่ดีหรือไง
โอ้ยข้าไม่เชื่อหรอกท่านพี่ท่านไม่เคยทำสิ่งใดโดยไม่มีสาเหตุอีกอย่างในจวนเนี่ยมีคนจับตามองท่านอยู่ตลอดเวลา อืมข้าไม่เชื่อหรอกว่าท่านใช้พวกเขาเติมน้ำเพียงเพราะข้าเบื่อเนี่ยนะ
แล้วเจ้าคิดว่าเขาจะทำอะไรล่ะ
อืม ต้องไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆ อืมนี่ท่านพี่บอกข้ามาเถอะนะ อ้ำอึ้งอยู่นั่นแหละ
เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าเมื่อวานนี้ข้าพูดอะไรกับเจ้า
อืม พูดอะไรล่ะ
ไป
ไป
ดันดันเข้าไป
มาตอนกลางคืนมาตอนกลางวันชัด
นี่นะอ้า
หัวเลย นี่นี้ไม่ขยัน
ขึ้นมาเลยขึ้นมาโอ้ย
วันหลัง
ดัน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  ดันเข้าไป
เหอเสียป้องกันจากในเมืองไม่ว่าศัตรูจะบุกโจมตียังไง เขาก็หาทางรับมือได้อยู่ดี ศัตรูคิดจะโจมตีสายฟ้าแลบเหอเสียมีกำแพงเมืองเป็นแนวป้องกันตุนเสบียงไว้มากมายคิดจะถ่วงเวลาสงคราม เช่นนี้ ศัตรูที่เดินทางมาไกลจะเปลืองแรง
เอาเร็ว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 หน่วยวางเพลิง
โอ้ยโอ้ยเห็น
ก็ไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยทางนี้เดี๋ยวเข้า มา
ไป
เอาไปลงมาเลย
ลงลงควันควันอ่ะลมลมลมนี่เอา
เอาเลยดีมากเลยถอยถอย
ดี
ถอยมาก่อน
ถอยถอยถอย
ถอย
มันรู้ตัวแล้ว
เฮ้ย
ท่านราชบุตรเขยทัพจิ้นถอยทัพแล้ว
ข้ารู้แล้ว
พะยะค่ะ
จุดอ่อนของเมืองหยุนอันก็คือแหล่งน้ำอยู่นอกเมืองทางเดียวที่จะทำให้ เหอเสียจนมุมได้ ก็คือตัดทางน้ำคลองหยงอันและคลองหลงโซ่จากนอกเมืองแม้กระทั่งวางยาพิษลงไป เช่นนี้ถึงจะบีบให้เหอเสียออกมาเผชิญหน้ากับศัตรูโจมตีสายฟ้าแลบ ตอนนี้เจ้าเข้าใจหรือยังว่าทำไมข้าถึงให้เจ้าเนี่ยเติมน้ำในอ่างให้เต็ม
อ๋อ อืม เป็นแบบนี้นี่เอง ถึงจะถูกตัดเส้นทางน้ำจวนราชบุตรเขยก็มีน้ำสำรองไว้ใช้แล้ว อืม แต่ว่าถ้าหากเขาวางยาพิษนะชาวบ้านชาวเมืองก็แยกกันหมดอะสิ
ผู้วางกลยุทธ์ผู้ใดบ้างที่ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล เพื่อความรุ่งโรจน์ของตัวเองใช้ชีวิตทหารนับแสนไปโจมตีเมืองแม้กระทั่งสังหารหมู่ การวางยาพิษเป็นเรื่องน้อยนิดนะ
และพวกเขาใครจะชนะ
ใครจะชนะอยู่ที่ความเร็ว ข้าเองก็เดาไม่ออกและก็ไม่อยากคาดเดา
อืม
เรื่องใหญ่ใต้หล้านี้ไม่เกี่ยวข้องกับเราสองคนจะไม่ต้องคิดมากหรอกนะ
อืม
ตอนนี้เรายังมีปัญหาอีกมากที่ต้องแก้ไข
เออเออจริงด้วย อืม อืม นี่อีกโอ้ย นี่ท่านพี่ ท่านให้ข้าเอาของพวกนี้มาทำอะไรอ่ะ
นี่คือของที่ข้าให้เจ้าไปหามา
อืมท่านบอกให้หาของที่ทำให้เกิดเสียงดังได้ฟังสินี่นี่นี่ดังพอไหม
พอแล้วล่ะ แล้วเชือกล่ะ
เออเออเชือกเหรอเออในห้องครัวมีเดี๋ยวข้าไปเอามาให้เออ แต่ว่าท่านพี่เอาของพวกนี้มาทำอะไรกันแน่
เหอเสียไม่อยู่จะไม่รู้สึกว่าวันเวลาของพวกเราน่าสนุกหรอกเหรอ
ยังไงอะ
ในจวนราชบุตรเขยนี้คงมีคนคิดว่าพวกเราใช้ชีวิตสุขสบาย ก็เลยนั่งไม่ติดกระมัง
มีด้วยเหรอ
มีรายงาน คารวะท่านราชบุตรเขยข้าน้อยมีเรื่องกราบทูลพะยะค่ะ
ว่ามา
ท่านราชบุตรเขยสายสืบของเราชิงสารลับของทัพจิ้นมาได้
สารลับทัพจิ้นเหรอ อ่านสิ
เรื่องนี้สำคัญมากมังกรหมาป่าลิงป่าสามทัพรับพระบัญชาจิ้นอ๋องให้ถอยทัพครึ่งทาง ฉูเป่ยเจียถอยทัพกลับต้าจิ้นโดยด่วนห้ามมีข้อผิดพลาด
ตรวจสอบหรือยัง
ข้อความในสารลับกับสายสืบของเราเนื้อหาตรงกัน ทัพหนุนแคว้นจิ้นบางส่วนถอยทัพตามคำสั่งเรียบร้อยแล้ว
ชูเป่ยเจีย เหลือเจ้าคนเดียวแล้ว ข้าจะไม่ให้โอกาสเจ้าอีกแล้ว
ท่านอ๋อง สาระของฝ่าบาทเหอเสียได้รับแล้ว ภายใต้การตัดแหล่งน้ำเหอเสียจะต้องใช้กลยุทธ์โจมตีสายฟ้าแลบเป็นแน่เชื่อว่าสารลับฉบับนี้จะทำให้เหอเสียได้ใจ
คนที่ฝ่าบาทส่งมานะ
รออยู่ด้านนอกพะยะค่ะ
ให้เขาเข้ามา
ทราบ
ขอรับท่านอ๋อง
สารลับที่ฝ่าบาทส่งมาล่ะ
จะทำอะไร
ท่านแม่ทัพโปรดอ่าน
แกล้งแพ้ ท่านอ๋อง ฝ่าบาทหมายความว่ายังไง
นี่แหละสารลับที่แท้จริง ฝ่าบาทคิดตรงกันกับข้าเหอเสียคิดว่าสงครามกำลังจะจบแต่ความจริงสงครามเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น
ระวังกับดัก
ดึง ปล่อยเลย ตายไหมตายไหมมีคนร้าย นี่ซัดไส้หมอก เฮ้ย มีคนร้ายช่วยด้วยมีคนร้ายเร็วเข้าเร็วเข้าช่วยด้วยมีคนร้ายคนร้ายอยู่ทางนี้
ร้ายอะไร
คนร้ายอยู่ทางนี้
ร้ายไหน
มีคนร้าย
คนร้าย
คนร้ายคนร้ายช่วยด้วย
ร้าย ร้าย
คนร้ายอยู่ทางนี้
คนร้าย
ไหน
ไหนไหน
คนร้ายคนร้าย พวกเจ้าหมูทำอะไรกันอยู่ฮะคุ้มกันยังไงปล่อยให้คนนอกบุกเข้ามาอย่างนี้เหรอยังปล่อยให้คนร้ายเข้ามาในห้องแม่นางปายได้อีกถ้าหากเกิดอะไรขึ้นน่ะพวกเจ้ารับผิดชอบไหวหรือเปล่า
ไม่ไหวไม่ไหว
เออแม่แม่นางปายข้าผิดเองที่จัดการไม่ดี เออแม่นางปายเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ท่านพ่อบ้านไม่ต้องกังวลดีที่ข้ากับจุ้ยจีเตรียมป้องกันไว้ก่อนแล้วก็เลยไม่ได้รับบาดเจ็บ
แม่นางไม่บาดเจ็บก็ดีแล้วไม่บาดเจ็บก็ดี
ท่านพ่อบ้าน ทำยังไงกับสองคนนี้ดีครับ
สองคนนี้จะ
มือสังหารสองคนนี้เหรอนี่นี่นี่ว่าสมน้ำหน้าแล้วอะไร
พวกเขาเป็นมือสังหารเป็นตุบๆ
จ้ะแล้วไงตุ๊บไม่ได้
จุจีกลับมาเถอะ
ฮะนี่ นี่
ที่มาของมือสังหารสองคนนี้ไม่ง่ายนะรบกวนท่านพ่อบ้านสอบสวนด้วย
ได้ มัวยืนมือทำไมลากสองตัวนี้ออกไปสิเอาไปขังไว้สอบปากคำให้ได้ไป
ครับครับไปไปไป
เร็ว เร็ว
ไปไป
ไปเร็วเร็ว
ไป
อุ้ยทำงานชักช้า เออ <laughs> คือเรื่องวันนี้โชคดีที่แม่นางปายขาดการไว้ล่วงหน้าเตรียมการป้องกันเอาไว้แล้วไม่ฉะนั้นแล้วก็แม่ข้าไม่อยากคิดเลยว่าจะเป็นยังไง เออ คือไม่ทราบแม่นางปายจะนำเรื่องนี้รายงานท่านราชบุตรเขยหรือไม่
เฮ้ย
นายน้อยอยู่ระหว่างการทำศึก เวลานี้คงกำลังยุ่ง นี่เป็นแค่เรื่องเล็กๆในจวนเท่านั้น หากรายงานให้นายน้อยทราบ จวนราชบุตรเขยจะต้องเสียชื่อ และทำให้นายน้อยเสียสมาธิต่อการทำศึก หากนายน้อยเสียสมาธิเป็นเรื่องไม่สมควรอย่างยิ่ง
เออแล้วเช่นนั้นแม่นางหมายความว่า
เรื่องนี้ไม่ช้าก็เร็วต้องรายงานให้นายน้อยทราบ
หา หา
เพียงแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่โอกาส
อ๋อ
ตัวข้าอยู่ในจวนราชบุตรเขยกลับมีคนปองร้ายชีวิตข้า จะให้ข้านั่งรอความตายก็คงไม่ใช่ทางออกที่ดี
เออ
คนร้ายสามารถเข้าออกจวนนี้ทั้งๆที่มีทหารคุ้มกันแน่นหนาได้ฝีมือต้องไม่ธรรมดาและต้องมีคนบงการอยู่เบื้องหลัง ดังนั้นเรื่องนี้ ข้าต้องขอความช่วยเหลือแล้ว
เมื่อแม่นางป๋ายหมายความว่าจะฟ้องอย่างนั้นเหรอ
เรื่องนี้ซับซ้อนนัก การฟ้องคงช่วยแก้ปัญหาไม่ได้
อ่า เออ
ใช่แล้ว
แล้ว
องค์หญิงยังประทับอยู่ในเมืองหรือไม่
เออนี่แม่ คือคงไม่เหมาะกระมัง
เรื่องเป็นเรื่องตายมีอะไรไม่เหมาะสม ท่านพ่อบ้าน ข้าคิดว่าท่านคงเข้าใจผิดแล้วแม้ว่าข้ากับนายน้อยจะเติบโตมาด้วยกันแต่ไม่ใช่แบบที่ท่านคิด
เออใช่
ดังนั้นขอให้ท่านพ่อบ้านรีบทูลรายงานให้องค์หญิงทรงทราบ ตอนท่านไปรายงาน โปรดนำสิ่งนี้มอบให้องค์หญิงด้วย
สิ่งนี้คือเออเอ๋
โอ้ยถวายพระพรองค์หญิงทรงพระเจริญพันป
ถวายพระพรองค์หญิงทรงพระเจริญพันปี
ี
ถวายพระพรองค์หญิง
ถวายพระพรองค์หญิง
ไม่ต้องมากพิธีรีบลุกขึ้นเถอะ แม่นางปาย สองสามวันนี้เกิดสงครามบ่อยครั้ง ราชสำนักวุ่นวายไปทั่วข้าไม่มีเวลามาเยี่ยมเจ้าเลยแม่นางปายโปรดอภัยด้วย
พิงถิงขอแสดงความยินดีกับองค์หญิงที่ทัพปายหลานได้รับชัยชนะ
เอ๊ะ ก็เพิ่งได้รับรายงานเมื่อคืนนี้เอง เจ้ารู้ได้ยังไงเหรอ
เมื่อคืนพิงถิงนอนไม่หลับ ได้ยินเสียงทัพศัตรูบุกโจมตี ทั้งก่อนหน้านี้นายน้อยได้สร้างกำแพงเมืองที่แข็งแรงที่สุดเอาไว้หากทัพศัตรูบุกโจมตีต้องพ่ายแพ้แน่เมื่อวานมีควันไฟลอยมาจากนอกเมืองแสดงว่าทัพศัตรูที่อยู่ใต้อุโมงค์ถูกโจมตีแล้ว และวันนี้สีพระพักตร์ขององค์หญิงไม่ได้ร้อนใจจึงคิดว่าต้องชนะศึกครั้งนี้แน่ จึงทูลยินดีต่อองค์หญิงด้วย
แม่นางปายไม่เหมือนผู้ใดดังคาด มีเบาะแสเพียงเล็กน้อย ก็สามารถคาดการผลแพ้ชนะสงครามได้แม่นยำช่างเป็นขงเบ้งหญิงที่วางแผนกลยุทธ์การรบแม้ศัตรูจะอยู่ไกลเป็นพันลี้ก็ตาม
ไม่ถึงขนาดนั้นเพคะ องค์หญิงชมเกินไปแล้ว
ได้ยินว่าเมื่อคืนเกิดเรื่องในจวนราชบุตรเขยเจ้าส่งคนไปรายงานให้ข้าทราบ และยังส่งผ้าปักลายมาด้วย ข้าว่านี่ต้องเป็นฝีมือการปักของแม่นางปายใช่ไหม <laughs> ละเอียดสวยงามฝีมือประณีตเหนือธรรมชาติ แต่น่าเสียดาย ห่านเหงาตัวหนึ่งตบมือข้างเดียวคงไม่ดัง ข้าไม่ถนัดงานเรือนก็เลยให้ลู่อีปักเพิ่มอีกตัวไว้ข้างๆแม้ว่าฝีมือของลู่อีจะเทียบแม่นางปายไม่ได้ แต่ข้าว่า สองตัวคงไม่เหงาเท่าตัวเดียวหรอกนะ แม่นางปายลองชมหน่อยสิว่าชอบหรือไม่
จุยจี
หืม
ข้ามีเรื่องจะปรึกษาองค์หญิงจะออกไปก่อน
ท่านพี่
อืม
อืม เฮ้ย
ลูอีพวกเจ้าก็ออกไปก่อน เพคะ
เพคะ
แม่นางปายเจ้าทำอะไรเนี่ย
พิงถิงรอองค์หญิงที่นี่มานานแล้ว องค์หญิงได้โปรดตัดสินพระทัยแทนหม่อมฉันด้วยเพคะ